สวัสดีค่ะสบายดี
สบายดีมื้อเช้าเด้อ นี่นะคะแล้วก็มาตักบาตรข้าวเหนียว
อืม
ก็จะเป็นการเอ่อการทำบุญตามประเพณีของประเทศลาวนะคะข้าวเหนียวก็จะเยอะมาก
อืม อืม
ก็คือจะใส่บาตรปั้นเป็นก้อนๆ
อืม
แล้วก็ใส่ลงในบาตรพระนะคะ
อืม อืม
ซึ่งตักบาตรข้าวเหนียวเนี่ยเราจะตักบาตรกันช่วงเช้า
อืม
ส่วนพวกแบบอาหารคาวหวานเราจะถวายเพลในตอนที่หลังนะคะ
อืม
ซึ่งจะแตกต่างกับประเทศไทยของเราค่ะ
อืม โอเค แล้ววันตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้
เขาจะตักกันตอนกี่โมงอืม
อืม ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้าทุกคน ตีห้า
อืม
ตีห้าสี่สิบห้าทุกคนเห็นไหม
อ่า เดี๋ยวพระจะมาตอน
ซึ่ง ปกติตอนหกโมง
หกโมง
ประมาณหกโมง
ออกวัดอยู่ทางไหนคะ
วัดจะอยู่ทาง
วันนี้วัดศรีอะไร วัดศรีคูนเมือง
วัดศรีคุณเมือง
อืม
จะอยู่ทาง
อ่า
จะอยู่ทางนี้
โอเค อ่า
จะทางนี้พระท่านก็จะเดินมาทางนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้ยังไม่มาเนาะ เรามาก่อนพระนะวันนี้
ใช่ ใช
ตอนนี้เราอ่ยู่ตรงไหนนะ
ค่ะ ตอนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ร้าน ร้านสีคุณเมืองค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้แบบเสียงระฆังพระท่านจะเริ่มออกมากันแล้ว
อืม ก็ต้องผ้า
ราคาไม่แพง
อ่าผ้าพัดอืม
สามหมื่น กลีบก็ตีเป็นเงินหกสิบบาทไทยค่ะ
ข้าวเหนียว อ่า ข้าวเหนียวแล้วก็มีขนมนะขนม
ใช่
เดี๋ยวเรามาอัดวิดีโอต่อไป ตอนภาพสวยๆนะ ตามธรรมเนียมหลวงพระบาง
ใช่ค่ะ
สบายดี
สบายดี
Gets kick.
ตอนนี้นะคะก็ระหว่างรอพระท่านนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันนิดนึงเออ
อ่า อันนี้คือเวลาเราใส่ อ่า ใส่บาตรนะคะ เราก็จะจิก
ก็แบบ
อืม จิกยังไงลูก อ่า
ไม่ถนัดแล้วนะปั้นแบบ
อืม
ก้อนแบบ
ก็น้อยๆ อ่า
น้อย
แล้วก็ใส่ไป แล้วก็มีขนม
ๆใช่มีขนม
เราก็ใส่รอระหว่างรอพระก็จะมาเป็นวัดวัดก็คือเวียนรอบเมือง
ก็คือมีตักบาตรทุกวันค่ะ
อ่า
ก็เหมือนแบบประเพณีไทยเลย แต่ว่า
อ่า
เหมือนอย่างที่เราบอกไปก็คือไทยอ่ะเราจะตักทีเดียวเลยทั้งข้าวหวานแต่อันเนี้ยจะตักแยกกัน
อืม อืม
ใช่
อ่า แล้วก็แล้วก็อาหารก็ตามจะตามไป
ตอนเช้า ใช่ค่ะ
ตามเพลเนาะ อ่า อันนี้อันนี้เป็นพิธี พิธีการ พิธีการเบื้องต้นส่วนใหญ่เขาก็พระก็จะวนมาค่ะวันวนทุกวัดก็จะผ่านทุกวัดต้องผ่านทุกวัด
ใช่ ก็คือเราได้ตักบาตรแบบ
อ่า ทุกวัด
ทุกวัดเลยอ่ะ
ใช่โดยที่เราอยู่ที่เดิม <laughs> ที่นั่งที่เดิม
ที่นั่งที่เดิม
อันนี้ระหว่างรอนะคะ ถ้าเอาออกอันนี้ก็จะมีอันนี้คะเราก็สั่งข้าวเหนียวเอาไว้
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะได้หุงข้าวเหนียวเพราะตอนนี้ก็เริ่มแล้วว่าพระอยู่ตรงนู้นก็จะต้องเอาข้าวเหนียวไปตักฝั่งริมโขง่
ใช ใช
อ่าจริงๆเราอยู่ฝั่งริมโขงก็สวยอย่างที่เห็นเมื่อกี้
่ ก็เมื่อวานนี้เราได้มาแบบสำรวจเมื่อวานแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็มากินร้านนี้
อืม
เราก็เลยแบบสั่งข้าวเขาไว้
อืม
แล้วก็เขาก็มีเตรียมเซตมาราคาไม่แพงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพระมาอีกเราก็จะต้องตักอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้น <laughs> เรานั่งอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน พระก็จะเดินมานะ
พระกำลังเดินมาอีกแล้วนะคะ
พระก็
ก็รอรอแค่แป๊บเดียวนะไม่ถึงห้านาที
อืม
ทุกคนหลังจากเมื่อกี้นะคะ เราก็ตักบาตรแล้วก็เหลือ <laughs> เพราะแบบตอนแรกเราเห็นว่าเอ้ยคิดว่าพระท่านจะมาอีกใช่ไหมเราก็แบบขย่อนขย่อนไว้ตักน้อยเล็กก็เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไปเออ จริงๆเมื่อกี้ได้พอดี
ใช่
อ่าเมื่อกี้พอดี
ใช่ ที่จริงต้องไม่ให้เหลือนะคะ
ใช่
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 ตอนนี้ก็คือหมดแล้วค่ะ
อ่าหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
อันนี้เราเราก็
mission complete ค่ะ
เย
เย้ เอ้อเสียใจเมื่อวานนี้ ไปแล้วเหมือนแบบ <laughs> อึ้งอ่ะ
ไม่ได้เออ่
ใช
อันนี้เราเตรียมพร้อมมาเต็มที่เขาก็มีเสื้อเธอพร้อมหน้าพร้อมสวยงามนะคร่ับอ่าน้ำพริกก็จะเข้าสูตรกันนะคะสีฟ้าก็จะเป็นผ้าสิ้นฟ้า
ใช่ชุดพร้อมหน้าพร้อมใช โอเค ใช่ค่ะต้อง
สีแดงก็จะเป็นผ้าสิ้นสีแดงเนาะ
ต้องแต่งให้มันแบบว่าเข้ากันนะคะ
อ่าเป็นผ้าสิ้นแดงเห็นไหมคะเป็นผ้าสิ้นแดง่ก็ตามสภาพนะตามสภาพแต่วันนี้เราสวยงาม
ใช ตามสี
นะคะ
ตามท้องเรื่องมาไว
อ่า สวยนะ
ใช่ค่ะ
มาทางนี้ลูก ประชานิยมน่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่ไงสวย สะพานที่เราถ่ายไปจากข้างบนนั่นน่ะ
อืม
เห็นป่ะเนี่ย นี่ยังไม่ได้เข้าเมืองเลย
ยังไม่เข้าเมืองอยู่เหรอคะ
เข้าแล้วตรงถนนคนเดินไงตลาด
อ๋อ
อ่าแล้วก็ออกมาด้านนี้ ใช่ไหม
วิวคือเหมือนเยอรมันเลยอะ
นั่นน่ะ เดี๋ยวเพราะเราต้องเดินไปทางไหนนะ เดี๋ยวเราต้องกลับทางนี้
ทางนี้
เออ อาหารร้านอาหารแบบติดแม่น้ำเลยอาจารย์อ่ะเนี่ย เนี่ยแล้วก็ยาวประชานิยมมันก็อยู่เนี่ยหลังโบสถ์นี่แหละหลังวัดอย่างเงี้ยหมายถึงว่าใกล้ๆนะลูก
มาเอ้ยเรา มันเมื่อกี้เราไม่ได้เดินมาตรงนี้
ไม่ได้เนี่ยก็หลุดจากตลาดเมื่อกี้ไงเออเราจริงๆเราออกล็อกผิด
มันออกเราออกก่อนใช่ ใช่
อาจารย์ก็ใช้ความจำอันเลอะเลือนของอาจารย์ สองพันเก้าอยากจะดูสิบกว่าปีอ่ะจะไม่มา มีความจำดีแล้วเนี่ย แต่ว่าจริงๆมามาพวกเที่ยวพวกนี้ทำให้อาจารย์มีความจำนะระลึกความจำดีนะ อันนี้จะเป็นของร้านขายของถูก มาลูกมา มาตั้งโก อ่ะใกล้ๆกันอ่าเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านประชานิยมแล้วหลังหลังจากเราเดินประมาณห้ากิโลเพื่อตามหาร้าน
<laughs> ไม่ไม่ได้กิโลเดียวประมาณกิโลเดียวโอเค
กิโลเดียว กิโลเดียวหนึ่งกิโลนะคะ
เออเป็นไงคะอันนี้เราสั่งโจ๊กอ่าโจ๊กข้าวเหนียวร้านประชานิยม
เจอ ประชานิยม
อ่าคนก็จะเยอะนิดนึงอ่าน้องเอาบรรยากาศหน่อยโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะกินกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนนะคะ
เออคนเยอะแล้วคนเริ่มเยอะแล้ว คนขายดีมากเลยอ่ะ ขายดีหลายหลาย อืมเบิดจอก <laughs> เบิดจอกมาได้
เบิดจอก
เบิดจอกร้อน
<laughs> เบิดจอกร้าน
<laughs> ร้อนมาได้